หอนหวยแห้งหอนหวย ฮ้อนก็ฮ้อน แดดก็เอาน้ำก็บ้าไปอาบ เฮ้อเบื่อย่ายเถอะวะอืม จัดแมนโหลดศาสตร์เนี่ยมันศาสตร์กูดอก หึเหม็นเว้ย ย่ายนางคักๆเออตายแป๊บ <laughs> เจ้าใครมันเป็ดเจ้า เจ้าใครมันเป็ดหึ เจ้าแอ๊กฆ่าข้อเลยบัดเนี่ย อืมฆ่าข้อย่ายศาสตร์ฆ่าข้อ เฮ้ยฮ้อนเว้ยจะขับข้างในเว้ยไปสูงได้บัดนี้ ฮ้อนฮ้อน ฮ้อนฮ้อนเออเออเออ ศาสตร์ฆ่าข้อว่ากันคอยกินว่ากันเออแอก ทำไมผมไม่ร้อนเลยอะครับยาย <laughs> ตรงนี้เย็นดีมากเลย หำก็ออกแล้วสิบแปดบวกหลบดีกว่านั่งทางใหม่ดีกว่าครับอายคนเดี๋ยวเช็คแป๊บนึง <laughs> โอ้โหเมื่อกี้คนเห็นเต็มๆตาเลยอย่ารีเพย์ไปดูนะครับผมกลับมาเช็คกับผมแล้ว
ได้ค่ะอ่อนค่ะอย่าไปตีแอร์ค่ะ ยายไม่ได้ยินดอกยายอยู่ไหนมา
อืม จ้าทำอะไรนะ
อยากเข้าข้างในจังเลยค่ะ ร้อนมากเลยนั่งตรงนี้พัดลมบ่ถึงเลยยายคะ เอ้ย ยายไม่ได้ยินหรอก เสียงของลูกๆก็อยู่ในใจอยู่ยายมาได้ยินหรอกค่ะ ฮ้อนค่ะพัดลมบ่ฮอดค่ะยายดูดิคะพัดลมอยู่ทางนู้นหนูอยู่ทางนี้ค่ะ หายใจไม่ออกแล้วค่ะยาย
อ๋อบ่หอดกันยับประมาณโอ้บ่หอดกันยับประมาณตัว
อยู่เลยค่ะยายหายใจทีๆแล้วค่ะยายหายใจไม่ออกแล้วค่ะยายจะเป็นลมแล้วค่ะยาย
โอ้ย ไปข้างในกันดอก ป้าไปข้างในป้าไปถูกแอร์ป้าเร็วๆ อืมกูไปเลยผู้แรกกูฮอน มาเร็วจากมาเข้าจากมา มาเร็วๆยายป้าเข้าไปห้องแอร์เร็วๆเอินมา จ้าเข้าไปก่อนเลยเดี๋ยวพ่อเปิดให้ เยาวันบอกแข่งเว้ย อยู่ข้างนอก อืมมาแล้วครับมาก่อนเลย เปิดแอร์แล้วเปิดแอร์แล้วมาเร็ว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  เอาไม่ได้ตัวมึงนี่ขึ้นยางยางเนี่ยเขาจากมาแล้ว จากมาแล้ว
มาละค่ะหนูมาละค่ะหนูเสียอยู่ค่ะอีนั่นจะไปเอินหามาหลายมันขี้ข้านค่ะมันโตอ้วน มาแล้วค่ะคาบขนมมาอยู่ค่ะแป๊บนึงค่ะ มาแล้วค่ะอย่ามาบังทางเข้าค่ะ
อีนางตั้งหนา เออมีความสุขแล้วบัดนี้เริ่มเย็นๆดาคือจักน้อยแล้วบัดนี้ อืม <laughs> บางงานนี่นางทองลมคือทำไมมันไม่เย็นเลยยาย <laughs> ลมน่าจะเปิดเจ้าพ่อจะปิดแล้วนะเจ้าหนีบเอวไว้นะเนี่ยจะนั่งอยู่หน้าบ้านทำไมเข้ามา เจ้า
ขนาดมันแรงออกมามันยังห่วงของอยู่อ่ะ
นั่นแหละไปเห็นอยู่ว่าอายุมันเอิดตานะ มันกำลังขับขับมา
อันนี้ต้นเลยต้น
โอ้ยอย่ามาว่าให้กันยายเจ้าก็ยังห่วงของเหมือนกันเจ้ายังจับสับปะรดแหลนมาเลยยาย อย่ามาหาว่าให้กันนะ
ไปใจกับห่วงแตะความกิน
โอ้เจ้าก็บอกเหมือนกันกับค่อยละยาย
มาดูมา
อืมอืมมาหาว่าให้กันหุ่นยังคือกันอยู่ค่ะ อย่านะคะยายอย่านะคะ
ดูดีเด้อ
ยายก็บูลลี่หนูเหมือนกันค่ะ อย่านะคะ
นี่ดิ ยายก็เอาปากกาก็เอาโอ้ยหลาก็เอาเนาะ
หนูเนี่ยยาย
เจ้าของก็เอาพุ่น
เขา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 สวยขวามือได้แล้วนะยาย
ไหนเขาสวยความมือให้ยายหน่อยสิลูก
ฮะ
มันขอมือหน่อยลูก
มันว่าเป็นการเป็นงานยาย
ขอมือหน่อย
โอ้ยของมาถึงนะ
มาเร็ว
คือผมทำผมทำไม่ได้หรอกยายแม่ก็ทำไม่ได้
เร็วเร็วเร็วขอมือหน่อย
เจ้ามา
เอา
เจ้าพ่อจะปิดประตูแล้วนะละ
เดี๋ยวนั่งลงเดี๋ยวนั่งลงขอมือหน่อย
เข้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ
เพื่อนเขาเล่นขอมือกันอยู่เนี่ยไปเล่นขอมือกับเขาหนึ่งไป
มือหน่อย